สวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาด 100 ตารางวาค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองผักหนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เนื้อที่ 100 ตารางวานี้ได้ทำการถมแล้วด้วยนะคะ ปลูกบ้านได้เลยค่ะ ราคา 199,999 บาทต่อรองได้นะคะ ติดทางสาธารณะ 2 ด้านค่ะ มี 2 แปลงด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกบ้านสร้างที่พักอาศัยนะคะทุกท่าน มีไฟฟ้ามีประปาค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะ อยู่ใกล้โลตัสค่ะทุกท่าน สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยทีเดียวนะคะ สนใจนัดชมกันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรคุยในเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์เข้าไปคุยกับผู้ขายก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ